โอ้โห ไปแล้วช็อตเด็ดครับ คูโบต้า L5018 ครับรถไถซิ่งอุ้ยบ่หันโอ้โห หมวกกันน็อกความวันนี้โอ้ เอาเบิ้งสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็พามาเบิ้งเขาเจ้าขวัดมันอีกแล้วครับ ขวัดมันหนีน้ำท่วมครับ น้ำยังขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ จุดที่ผมมาถ่ายที่แรกครับนี่ ที่แรกประมาณ 3-5 ไร่ ตอนนี้เบิดนะครับสีกนี่ ยางน้ำเข้ามาครับ บูน้ำเข้ามาครับทางใน มาถ่ายทางในก่อน คุณครับ สีข้อมือนี่ 90% ครับตอนนี้ ท่วมเบิดแล้ว น้ำได้สูงขึ้นอีกประมาณ50 เซนครับจากที่ผมมาถ่ายมือนะ โอ้ย เห็นใจเจ้าของสวนมันขนาดนี้ครับ เสียหายแห้ง เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในครับบัดนี้ เอามาแล้วครับโอ้ มาแบบเท่เลยว่ะ ใส่หมวกกันน็อกความบัดนี้โอ้ เอาเบิ่ง เห็นงานให้มันบ่เมื่อยนะให้ม่วนไปนำหมอนี่เธอเฮ็ดแบบนี้ โอ้ คือว่าเป็นผู้ขับรถบรรทุกคนมันนะ <laughs> นี่ครับ ที่ผมมาถ่ายรอบแรกนี่สิอยู่ใต้ต้นไม้ตัวนี้ลงไปอีก ระดับน้ำตอนนะครับผมยืนถ่ายอยู่ ลงไปบักเลิกครับตอนนี้ได้ขึ้นมานี่ท่วมปึ๊ด เพิ่มวงกว้างอีกหลายเลยครับโอ้ย ต้องเอาหนีให้ได้ไวที่สุดครับเพราะว่าปลาไว้หึงกับแห้งเน่าครับ หัวมันมีแต่เน่าทิ่มซื่อๆ เบิ่งกวางแล้วตอนนี้ ห้วยกระจีนครับ ได้ขึ้นมาเรื่อยๆน้ำคลองหนุน น้ำห้วยที่ไหลลงมาสาขาตัวนี้ก็ถอยหลังครับบัดนี้ มันเลย เฮ็ดให้น้ำได้เพิ่มขึ้นแบบไวครับ โอ้ซอยกันครับญาติพี่น้องหลายๆคนมาซอยกัน มีแต่พันธุ์อีเหลืองแบบคักเลยอู้ย หมอนี่เฮ็ดดีเว้ย
ว่านบ่ไปถ่ายเว้ยลิ้นมาสุรินทร์หนูวะ
โอ้
ก็มันแก้ว
จักอีหยังสารพัดเนาะในถั่วดินมันแก้วกับแม่นเนาะ เอา ไป ลงไปเบิ่งน้ำกันอยู่ในน้ำพุ่นละ ระยะเผาขนเลยเอา เริ่มเลิกอีกแล้ว นี่ครับ ถอน โอ้สีแล้วง่ายบ่แนวนี่น้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆอีกเนาะอุ้ย
เห็นบ่แต่ไปอันมานี่หลายปีแล้วกำลังใส่มากู้ภัยทางน้ำนี่
แม่นบ่โอ้ไปได้มาหลายปีแต่บ่ได้ใส่จักเทื่อ หัวหน้ากู้ภัยทางน้ำครับมื้อนี้มาเองเลยครับได้อบรมผ่านมาแล้วเรียบร้อยนี่ ได้มาใส่จริงแล้วมื้อนี้
ฝึกหลักสูตรมาอย่างดี
จบหลักสูตรมานะครับได้มาถอนมันหนีน้ำบัดนี้มื้อนี้เอา
ท่ออยู่น้ำมูลมาเลย2 มื้อ
โอ
ท่ออยู่น้ำมูลตอนฝึก2
้
มื้อไปได้เสือตัวนี้
ไปได้เสือตัวนี้มาอีหลีแล้วบัดนี้ เอา สาเนี่ยยังน้อยครับมันต้องดึงแล้วก็ใส่มือบิดเอาแล้วเนาะคันเอาผ้าเอามีดมาเฮ็ดก็บ่ได้จังน้อยมันสิเสียถิ่ม เนาะ
เพื่อจะได้เสือตัวนี้มาลอยน้ำมูลอยู่2 มื้อได้นี่
โอ้ย บ่ธรรมดาเด้อเอา หัวมันก็ยาวใหญ่คือเก่า
กูไพ่น้ำกองหมด
มาใส่จริงๆครับมากูไผ่ทางน้ำนี่ครับกูหัวมันนี่แหละครับ
นะครับบรรยากาศก็ได้ มีแต่พี่แต่น้องกันครับมาซอยเหลือกัน จิตอาสานะครับนี่ มันจำเป็นเหตุอย่างไร น้ำมันขึ้นมาท่วม เป็นอุทกภัย มันบ่ได้ขึ้นแบบนี้หลายปีแห้งแล้ว ดึงง่ายเนาะย้อยๆแล้วล้างให้เขาอย่างดีเนาะ คือสิถือใจอยู่เนาะเจ้าของร้านมันเนาะ
บ่มีดิน
บ่มีดินเลย
แต่ขี้ตม
แต่ขี้ตม ต้มกันนิดๆหน่อยๆ เริ่มเน่าเลยเนาะ เริ่มมีเน่าเลยนี่ โอ้แช่น้ำฝนก็ตก ฝนก็ว่ามันเบิดมื้อเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยโพด
น้ำก็คือบ่แห้งบ่ได้แต่ว่าน้ำห้วย
น้ำห้วยเด้เพราะว่ามันไหล ฝนตกแนวนี้น้ำห้วย
ไหลมาอ่าง
น้ำคลองนุนไหวเนาะ น้ำห้วยหลายแหละ เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้
ก็ได้มาใหม่โบโลโมยอมลงมาเลยเป็นแผนกแพ็คว่าซั่น
โอ้สัมพ่อเฝ้าอยู่หันเลย โอ้ นี่ครับจังหน่อยก็เต็มแล้วก็ลากออกไป มาแต่เช้าบ่มื้อนี้มาแต่สวยเติบเนาะจังได๋มาเนาะเช้าๆบ่ทันเห็นรถ
3 โมงกว่า
3 โมงกว่าๆจังได๋มา
ลงมือกับ4 โมง
แล้วแต่สิรวมกันได้โอ้หัวมันก็ดกขนาดเนาะ หัวมันงามขนาดโอ้ย
ถ้าสิถิ่มก็เสียดาย
โอ้ยโอ้ยจักสิถิ่มจะได้เป็นเนาะ มันเป็นหัวใหญ่แหละมันได้ผลผลิตแหละ อีก2 เดือนนี่สว่าก็ขวดกันแหละ
เฟ้าไปลบฟังกระทีมอยู่มือหนึ่ง
เพิ่นน่ะเสียเนาะ <laughs> ของมันเพิ่นบ่เห็นเว้ย
มาได้เพิ่นสัมภาษณ์นี่
เออ
สวนหั่น
เออแต่ห้องสวนไปหลีหลีดีเว้ยห้องสวน
ได้คนกำลังกลุ่มกำลังโฮมกำลัง
เออ ของสวนสงสัยไปเข้าห้องน้ำบ่
เดี๋ยวมานี่มันก็จะแม่นพูด
สิเต็มอีกแล้วครับก็ไหวเติบอยู่ได้แหละเนาะ ซอยกันหลายคน เอ้า ฝนก็มาอีกแล้วโอ้ย
มืออื่นก็ไป
บืนแห่งกระบะสิเอามาหลายกว่านี้
แม่นแม่น <coughs> ต้องเอามาเนาะซอยกัน
รถก็สิได้เข้ามาพี่บ่ได้เด้อบาด
เอากุยแม่นแล้วเริ่มนี้ นี่ก็เริ่มบูได้นี่เนาะ เริ่มแล้วนี่จังหวะย่างมาบางหันโอ้ว่ะ รถไถมันสิได้มุดน้ำมาได้จักหน่อยนี่ว่ะ
มีสดเด็ด
อ่า
ไปลกมายังเลยแต่หวยกระจีน
โอ้ปูน ของสวนเพิ่นก็ไปหาเลาะ จกเบิ่งมองหันมองนี้แหละเอา ตามเรื่องมัน
แนวดวงลูกเกลือมากไปยัก
แนวตัวใดอีกตัวนี้ แนวเดียวกันนี่แหละแม่นบ่
โอ้เปรมมันดีเว้ยเลือกเงาหน่อยมาให้ ลูกเงาใหญ่
โยกโยกจังหน่อยครับ ในการเห็ด โยกโยกอุ้ยหัวก็งามขนาดเลย โยกลางดินให้อย่างดีครับบีบาดนี้ ปัวเปียปัวเปีย
หัวขาวดีเลย มายืมแม่ขานี่ไว้มือยืมได้แหละ
ถุงมือไว้บ่ได้ใส่เนาะ แซ่น้ำมือเก่ามันบ่มันแห้งยากเนาะ
ใส่มันหนัก
นักตื่มกันแน่เนาะมันเห็ดกับน้ำแนวนี้เนาะ โอ้หลายอย่างได้ผลหมดแม่งสนั่นได้ผลไตขึ้นน้ำข้อพ่อใหญ่มันไปฆ่าอยู่ทั้งข้อเสือแล้วโอ้ยยังมันเป็นอันนั้นดอก เป็นแมงใหม่
ที่ตัวสำคัญ
เออคันตัวนั้นบ่ได้แล้ว โอ้ย แมงงอดบ่โอ้ย ตัวนั้นแหล้วตัวมันจัง พวกหมดลีนเนาะแนวที่มันมีพิษแห้งๆแมงงอดที่เข็บพวกซุ่มนี่
ตัวจะสิได้ตกกัน
แตนหั่นน่ะก็แม่แตนแม่แตนก็มี
เว้าแม่นมันแล้วค่ะอยู่ครับ
ไผบ่าไผเห็น
ดีเห็น
อีหลีบ่ โอ้ แม่นคักบ่
ความ
มา คอยกันก็บ่เห็นเองเขาบ่ทันเสื้อเลย ซุมื้อนี้เขาว่ามันหายาก
มีอยู่ได้อยู่
เอออาจสิยังอยู่
สวนแถวสวนยางอะไรมา
บ่หลายมื้อนี้มากันหลายมาซอยกันหลาย2 4 6
มุดน้ำไทยก่อนเนาะสมจริงเนาะ
8
ไทยได้นะมูที่เขาเองคนดีนะ
โอ้ยสมจริงเลยนี่
หลายมื้อนี้มาซอยกันหลาย พระเอกซีรีส์โคกโนนบกเพิ่นก็ได้มาซอยอีกรอบ
โอ้พระเอก
เฮ้ยอาจสิมีที่เด็ดให้เห็นอยู่
ซีรีส์ก็ได้ฝนตก
ซอยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน ให้เนี่ยแต่มันบ่แดดก็คือสิบ่ปานใดบ่เมื่อยปานใดแน่
มากกับบ้าเลย
เอ้วได
ไปซีรีส์ ตอนนี้ก็ลงซอยเรืออันผู้ประสบภัยทางน้ำซอยเรือ
ซอยเรือไปก่อน
ไปอยู่เขาไทยบ่ได้
ฝนก็กวนอีกแล้วโอ้ย
อุ้ยมาขาดแต่เพียงเอวเลยแม่น
ทั้งลุมแหงเพียงเอิกพู้นแหละ
ตอนออกสิออกได้อยู่บ่เลยสิบ่ท่วมก่อนบ่
บ่น้ำน้ำมันอยู่
มาหันเพียงเอวไอ้ได พี่น้อง
น้ำมันบ่อยากติง
ผ่านหรือบ่ผ่านได้บ่ได้รู้
พอรถไถไปเพ่นหัวพานหนาก็แหวกหนาว
แม่นอยู่ บ่แน่แหละ
มันเจ้านี่ใหญ่กว่าของสวนนอกเนาะ
เดี๋ยว
คนละพันคนละพัน
มึงมีการมั่วให้กูก่อนดู
พันบ่ได้มันถูก
แต่มันส่งเขาก็
คนละพันคนละพัน
อ๋อ
จะได้เบิร์ดเลย
เอา
พันหนึ่ง
ข้างนอกพันหนึ่งบ่
คนก็ได้เบิร์ดเลย
แม่น
ซ้ำแท่งเลย
อันนี้จะเป็นพันธุ์อีเหลือง
เจ้าพันยัง
พันอีเหลืองตัวนี้
โอ้โหอีเหลืองนี่ปุ่มนักดีแล้ว
โทรไปก็ เอาหมดแล้ว
ตัวข้างนอกน่าจะเป็นระยอง
ระยอง7281นี่แหละ
ที่โตมันแห้ง น้ำเลือกเก่าหันไปทางเก่าผุนเมื่อกี้ผุน
เอารถคันที่สามมาใส่
เออ
มืดรถแก
รถมือดอก เอา
หลายมันได้มัน
มือดอกรถถอยไปขายเอาออกไปให้มันได้ก่อน ทำเวลาครับเร่งครับ
โอ้น้ำ
ทำเวลาทำเวลา
น้ำโขงก็ยังขึ้นเรื่อยๆครับต้องแข่งกับน้ำ
น้ำว่าอีดีเนาะ
น้ำขึ้นเร็ว
มันกะสีเน่าเพราะมันโอ้ยมีแต่แนว
เบิ่งมามือน่ะยัง
เออ
นี่ยังบ่ได้ถ่วมเลยนี่
คนละทีบเลยแหละ
อุ้ย
นี่มันกลืนขึ้นมา20กว่าเมตร
ไหนอยู่ก็จาน
เออไต่กกจานลงไปนะมือนะ
คืนเดียวมันเห็น
เนาะ
เมื่อคืนนี่น้ำบ่ได้คืนร้ายได้เมื่อคืนคืนก่อนน่ะ
แมน มือก่อน <coughs> ตอนกลางเว้นมือก่อนนั่น โอ้เจมคือเงาใหญ่แท้เงานี่เออ เป็นแต่หัวใหญ่แท้ เอ้า แข็งแรงนะเจมแน่ นี่แต่หากบ่
ได้
อืม
โอ้เจมหัวใหญ่แต่เจมนั่น
ผมว่า